สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gustgargoodchannel อีกนะฮะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่เตรียมรถเที่ยวปีใหม่อีกเช่นเคยนะครับผมก็ EP นี้จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายของ Isuzu Mu7 เราเลือกใช้ของ valvoline คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ 90 โอ้โห แดดร้อนจะมานั่งตากแดดทำไมวะเนี่ย เอ้ยก่อนแป๊บนึง อ่ะ โอเค ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ ตัวของ valvoline 80W90 ก็จริงๆแล้วมาตรฐานที่เขาลงกันไว้ก็คือเบอร์ 140 ก็รถเราไม่ได้ทุกเยอะนะ เราจะใช้เบอร์ 90 บ้าง เพราะครั้งที่แล้วก็ใช้ 140 แต่ครั้งนี้เราจะใช้เบอร์ 90 จะลองดูว่าเฟืองท้ายจะหอนอย่างที่เขาบอกกันไหม แล้วก็สมรรถนะของรถจะเป็นยังไง จะวิ่งลื่นขึ้นไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ใช้เป็นของ Limited Slip ไปเลย ของผมแต่ของผมขับ2นั่นแหละ ใครขับ 2 ก็ใช้เป็นตัวธรรมดาก็ได้นะ เพราะ Limited Slip มันจะเป็นตัวของขับ 4 โอเคครับ วิธีการเปลี่ยนนั้นเป็นยังไง เราลองไปดูกัน นี่นะครับ valvoline ใช้ทั้งหมด 3 ลิตรนะฮะ ก็ใช้บล็อกเบอร์ 24 ก่อนอื่นนะเวลาเราขันเนี่ย ขอมุดแป๊บนึง เอาอะไรมาลองหน่อยกันละนี่นะครับ เราควรจะขันตัวนี้ออกก่อน ขันตัวนี้ออกเสร็จค่อยขันตัวนี้ เพราะว่าเวลาถ้าเราขันตัวนี้ก่อนปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวนี้กลับดันขันไม่ออกเนี่ย ตัวนี้ออกแล้ว น้ำมันหายหมดแล้ว ตัวนี้ขันไม่ออกก็เติมน้ำมันไม่ได้ ยุ่งเลยตัวนี้ ฉะนั้นขันตัวนี้ก่อน ใช้บล็อกเบอร์ 24 ลองดูว่ามันจะแน่นไหม โอ้โห แน่นโคตร ออกแล้ว โอ้โห โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวดูตัวบนก่อน น้ำมันมันหายไปไหม มันจะมีแหวนทองแดงนะ ถ้าดูแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วก็ควรจะเปลี่ยน แต่อันนี้ยังใช้ได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราใช้ใหม่เหมือนเดิม เหนียวเหนอะเลยอ่ะ หายไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้อยู่เหนียวอยู่ เหนียวเหนอะเลยอ่ะ นี่ก็นมข้นเนี่ย เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์ 140 ผ่านการใช้งานมาประมาณ 50,000 โล ก็ยังไม่ดำหรอก แต่พอดีปลายปีนี้จะไปเที่ยวไง จะขึ้นเนอะจะขึ้นเขา แล้วลองดูว่าเบอร์ 90 นั้นน่ะ จะเป็นยังไง เพราะว่าเห็นเขาเปลี่ยนกันก็ใช้หนึ่งก็ใช้เบอร์ 90 นะ เปลี่ยนดูไม่เสียหาย แล้วไม่ได้ใช้ ถ้ามันหอนก็ว่ากันไป ก็เปลี่ยนกลับ แต่นี่คือกิเลสอยากลองเฉยๆ เราแล้วแต่พิจารณากันนะครับ ว่าจะใช้เบอร์ไหน แต่นี่จะทำให้ดูเฉยๆว่าวิธีการเปลี่ยนเป็นยังไง เดี๋ยวเราขันน็อตตัวล่างก่อน อุ๊ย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  รูดไหมเนี่ย ดีๆนะครับ ระวังมันรูด ออกแล้ว นี่ มีเศษเหล็กติดอยู่กับแม่เหล็ก โอ้ยเหนียวเหนอะเลยอะดูดิ เป็นขี้เลนเลยอะเนี่ยคือเศษ น่าจะเป็นเศษเหล็ก เศษจากฟันเฟืองอะอันนี้คือจะเป็นเหล็กนะดำๆเนี่ย เหล็กจากฟันเฟือง เพราะน็อตเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก มันจะมีแม่เหล็กอยู่ มันก็จะดูดติดเอาไว้ นี่ขนาดใช้เบอร์ 140นะเนี่ย ใช้เบอร์ 90 จะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> โอ้โหแต่น้ำมันเฟืองท้ายโคตรดำอ่ะขอบอกเดี๋ยวให้ดู โอเคทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อน ก็ถ่ายน้ำมันทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับให้มันหมด ให้มันไหลจนหมดเกลี้ยงเลยแต่ถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันไม่หมดแน่นอนมันมีวิธีคือต้องเอียงมันหน่อยวิธีการเอียงก็ ใช้แม่แรงยกอีกด้านหนึ่งขึ้น พอเอียงข้างปุ๊บก็ไหลออกมาอีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราไปถ่ายที่อื่นนะไม่มีใครเอียงแบบนี้หรอกนะ โอเคเอียงให้มันไหลออกมาอีก เดี๋ยวเราลองยกขึ้นอีกนิดนึงดูที่จะไหลออกอีกไหม <laughs> เห็นไหมพอยกขึ้นไปอีกนิดนึงก็ไหลอีกแล้ว เอี่ยม นะครับเรียบร้อย พร้อมใส่ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าน้ำมันเราแห้งสนิทหรือยัง ก็ น่าจะโอเคใช้ได้แล้วล่ะน่าจะหมดเกลี้ยงจริงอ่ะ เนี่ยน้ำมัน ไหลออกมา ประมาณนี้ ไอถังนี้มันอยู่6 ลิตร ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ3 ลิตร3 ลิตรก็เท่ากับของใหม่3 ลิตรที่จะใส่เข้าไป ก็สรุปแล้วออก หมดเกลี้ยงอ่ะทุกหยดเนี่ยไอ้ถังเนี่ยมัน6 ลิตร6 ลิตรเห็นไหมเขียนอยู่6 ลิตรแต่นี่ครึ่งหนึ่งของถัง ก็3 ลิตรอ่ะ เอาออกหมดเกลี้ยงเลย3 ลิตร โอเคครับ ใส่น็อตกลับเข้าไปก่อน โอ้ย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  โอเค โอเค แน่นตึ๊บ เรียบร้อยครับ แล้วทีนี้เราก็จะเติมน้ำมันกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำมันกันก่อน ไม่มีเฟส ดำสนิทดำปึ๊ด นะฮะใครไม่เปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนกันบ้างนะนี่แค่ 50,000 โลเองนะ โอเคเอาไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้คือของใหม่ วิธีการเติมก็ใส่สายเข้าไปที่หัวของ valvoline จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ขวดมันเนี่ย ออกแบบมาเติมง่าย มันจะมีหัวเติมให้เลย นะฮะ แต่เราใช้หัวเติมของเขาเองเนี่ย สังเกตดู ว่ายางอะไหล่เนี่ยมันจะบัง เราจะยกขวดลำบากฉะนั้นเราต้องใช้สายยาง แล้วแต่จะเลือกฮะให้มันพอดี อันนี้ใส่พอดีเป๊ะเลยสายยางเบอร์นี้ แล้วก็ ถอดฝาออก แกะอันนี้ออกมันจะมีฝาปิดอีกชั้นหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบหกข้างในจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมเห็นสีไหม กับสีอันเนี้ยอันนี้ดำอันนี้ข้างในจะเป็นสีเหลือง อ่ะแน่นโอเคเราไปเติมกัน นะสีมันจอกสวย ใช้เวลาเติมพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึง นี่ ถือขวดแบบนี้ <laughs> จริงๆแล้วถ้ามันจะมีเครื่องช่วยเติมนะเป็นมอเตอร์เสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไป ไม่ใช่เสียบปลั๊กสิใช้มือหมุน หมุนมอเตอร์มันก็จะดูดเข้าไป แต่อันนั้นมันสำหรับอู่ดีกว่าเรา ทำเอง อย่างนี้แหละ ใช้สายยางเนี่ยก็พอแล้วโอ้ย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 ไหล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  น้ำมันเฟืองท้ายนะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับผมเลือกนะต้องดูว่า GL5 หรือเปล่าของ Isuzu Mu7 นะต้องเป็น GL5 เท่านั้นส่วนยี่ห้อจะเอาของใครก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย เติมมันจนกว่ามันจะไหลล้นออกมาเองนะครับ โอ้ยหมดแล้วเหรอวะ ยังไม่พอเลยอ่ะ โอ้ยพอดีเลย3 ลิตรพอดีเอาออก3 ลิตรก็เติมเข้าไป3 ลิตรพอดีเป๊ะเลยอ่ะ นี่นะครับเติมจนกว่ามันจะไหลออกมาแบบเนี้ย เนี่ยมันจะไหลเห็นไหม มันจะไหลออกมาแสดงว่ามันล้นออกมาพอดีเลย เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย โอเค ย้ำแน่นหน่อย แน่นตึ๊บ โอเคครับ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายก็เรียบร้อยแล้ว จะปิดคลิปกันใต้ท้องรถนี่เลยดีกว่า ก็ นี่นะครับ น็อต ขันให้มันแน่นเรียบร้อย จะมีน็อตอยู่2ตัว ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง EP นี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เตรียมรถเที่ยวปีใหม่ ถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย Isuzu Mu7 ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย วิธีการเปลี่ยนก็ดูกันไปหมดแล้ว ยังไงก็ทำตามกันได้ แต่ต้องระมัดระวังนะฮะ ใช้น้ำมันให้ถูกเลือกใช้เป็นตัว GL5 ก็ของผมใช้เป็นตัว valvoline Limited Slip จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่ Limited Slip เพราะมันขับ2 แต่ก็อยากจะใช้เป็นตัว Limited Slip ไปเลยดีกว่า จบน้ำมันดีกว่า ถามว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ไหม ก็คือไม่จำเป็นอะใช้ตัวธรรมดาก็ได้ แต่แล้วแต่ว่าใครชอบตัวไหนเนาะ ตัวไหนยี่ห้อไหนใช้ได้หมดไม่มีปัญหาอะไร คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ